ครับผมสวัสดีครับ ขอรายงานแตงโมเป็นแตงโมไร่นะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ ในรอบ 3 วันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอทบทวนประวัติของแตงโมแปลงนี้ก่อนนะครับเพื่อจะเป็นข้อมูลให้กับโค้ช ซึ่งเป็นหมอพืชที่ให้คำแนะนำนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่นะครับ เป็นดินทรายครับ ผมปลูกโดยการหยอดเมล็ด โดยตรงเลยนะครับ ระยะแถวเนี่ย3 เมตรครึ่ง ระหว่าง รูพลาสติก 60 เซนติเมตรนะครับ ผม หยอดลงจุดละ2เมล็ดนะครับ การรองพื้น ผมใช้ ปุ๋ยสูตร 15 เสมอ รองพื้นก่อนนะครับ หมดไป 1 กระสอบ 50 กิโลเนี่ยครับ หลังจาก อายุแตงได้ประมาณ 20 วันมั้งครับ ก่อนที่จะออกเถาเนี่ยผมมาเสริมอีกครั้งหนึ่ง โดย 13 13 21 วิธีการเสริมก็คือ รื้อผ้ายางขึ้นนะครับ รื้อผ้ายางขึ้นแล้วก็โรยปุ๋ย ทั้งสองข้างของคูแตงเนี่ย แล้วก็ไถกบด้วยรถไถเดินตามนะครับ หลังจากเสริมปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเลยนะครับ เนื่องจากว่า ผมไม่มีระบบน้ำหยดที่จะปล่อยปุ๋ยออกมานะครับ เรียกว่า รองพื้นกับเสริมครั้งที่2เนี่ย ตุนไว้เลยให้พอจนอายุแตงนะครับเพราะว่ามันเป็นแตงธรรมชาติไม่ได้ มีระบบน้ำนะครับ พอแตงได้อายุ 31 วันนะครับ ผมก็ มาใช้ยาของห้าง เทียนชัยการเกษตรเนี่ยนะครับ ตามที่ผมสั่งมาเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นยา ที่ผมซื้อมาจากร้านเคมีเกษตรในตัวเมืองนี่แหละครับ ส่วนใหญ่จะเป็นยาเชื้อรากับยาฆ่าแมลงนะครับ ตอนมาพ่นของ เทียนชัยการเกษตรนี่เป็นยา7ตัว ที่ผมเคยส่งไลน์ให้ดูแล้วนั่นแหละครับ พ่นครั้งแรกวันที่ 26 นะครับ ครั้งที่2วันที่ 29 ด้วยตัวยาชุดเดิม นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผลที่ออกมาก็คือแตงมันงามครับงามมากๆเลยนะครับ งามขึ้นสันตาเลย ชนิดที่ว่าชาวบ้านต้องจอดรถดูนะครับ ผมเห็นอะไรในความงามของมันนะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เนี่ย มันจะเลี้ยงเอาลูกแรกของมันนะครับ ซึ่งอยู่ข้อที่6เนี่ยให้โตครับ โตขึ้นมากๆเลย แต่มันไปกดลูกที่2ไม่ให้สมบูรณ์นะครับ ลูกที่2จะไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ซึ่งอยู่ข้อที่13ที่ผมต้องการอยากจะเอาไว้นะครับ แต่ มันก็เอาไม่ได้นะก็เลยไปดูลูกที่3ลูกที่3มันจะอยู่ที่ ข้อที่17นะครับ ส่วนขนาดของลูกที่3เนี่ยมันจะประมาณปากกาดินสอนะครับ ความโตของมัน ลูกที่2จะอยู่ ขนาดของ ลูกมะกอกนะครับมะกอกที่เขาใส่ส้มตำ ส่วนลูกแรกจะ เท่ากำปั้น นะครับ หรือโตกว่านั้นอีก นะครับ นั่นแหละครับถ้าเจอแบบนั้นผมจะเอาลูกที่3นะครับเพราะว่าลูกที่3มันจะเล็กแต่สวยได้รูปทรง ส่วนใหญ่ก็จะได้ลูกที่2นั่นแหละแต่ก็มีบ้างที่ผมตัดสินใจเอาลูกแรก อย่างเช่นลูกนี้นะครับเนี่ย มันอยู่ข้อที่6ก็จริง แต่ลูกที่2มันเบี้ยว แล้วลูกที่3นั่นน่ะมันไปอยู่ ปลายสุด ของยอดเลยผมก็เลยไม่เอาเลยตัดสินใจเอาลูกแรกซึ่งอยู่ข้อที่6จำใจเอาแหละครับเพราะว่ามันไม่มีลูกจะเอา ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะโตไปได้แค่ไหนนะมันอยู่ใกล้เหลือเกินนะครับสำหรับการรายงานวันนี้ผมไม่มีคำถามนะครับ นอกจากว่า โค้ชเนี่ยจะกรุณาแนะนำมานะครับผมไม่มีคำถามอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องตายเฉาที่ผมเคยถ่ายรูปให้ดูนะครับ ซึ่ง เกิดจากการขาดแคลเซียมที่ว่านั้นนะครับเท่าที่ผมเดินสำรวจดูวันนี้ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ นะครับ ครับ หลังจากดูคลิปนี้แล้วก็แล้วแต่โค้ชจะแนะนำมานะครับส่วนผมก็ขอรายงานเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ครับ ผมจะ เว้นระยะการให้ยาไหมเรียกว่าจะปรับ ตัวยาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้แหละ ให้ แล้วแต่โค้ชจะกรุณาแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ รายงานเพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับ